เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้มาอยู่ผมในเกม Roblox กับ map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ไม่ได้มาลงดันหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมมาสอน AFK เอาเพชรในเกมนี้กันนะครับผมก็เป็นเพชรสำหรับสายฟรีหรือว่าคนที่ damage ตันแล้วนะครับที่แล้วอยากจะเอ่อเขาเรียกว่าอยากมีเพชรนะครับไปส่งตัวนะครับหรือว่าเพชรหรือว่าเงินโกนะครับ Stardust เพชร Stardust ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวิธี การ AFK เนี่ย ได้เพชรเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นก็ไปชม intro กันเลยครับ
You can call me monster. I'm tripping in your heart, babe. 뒤집고 무너뜨리고 삼켜. 그래 널 훔쳐 탐닉해. 널 망쳐놓을 거야.
โอเคสำหรับการสำหรับวิธีการได้เพชรนะครับ AFK นะครับก็ง่ายๆนะครับในมือถือในคอม สามารถทำได้นะครับ เข้าเกม เข้าเกมมานะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกกันครับ มือถือ นะครับมีวิธีเดียวนะครับ สำหรับคอมมีสองวิธีนะครับสำหรับคนที่อยากเปิดหลายๆจอพับจอได้นะครับจริงๆคอมอ่ะเปิดจอเดียวเนี่ยก็พับจอได้ก่อนอื่นนะครับ มาที่โลกหนึ่งเวลไหนก็ได้นะครับเวลหนึ่งก็ได้อ่ะคุณสมัคร ไอ ดี ใหม่มา หรือว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่มาหรือว่าผู้เล่นเก่าที่ damage ตันแล้วอยากหาเพชร นะครับ เพชร Stardust เหรียญนะครับ เอ่อแล้วก็เพชรเนี่ยไปหาเพชรไปสุ่มตัวนะครับ ก็ให้มาที่โลกหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ นะครับ F R ไม่ใช่นะครับ AFK นะครับ Gem Coin Stardust เข้าไปเลยนะครับ ไปเลยนะ มันก็จะโหลดมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่นะ ก็มีคน AFK อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ get gem coin and stardust from countdown premium member get คูณสองนะครับ the reward นะครับ ก็ก็หมายความว่าอ่านี่นะครับ ก็เราจะได้รับ เพชรนะครับ เหรียญ แล้วก็เพชร Stardust นะครับ ถ้าเราอ่าอยู่ที่นี่นะครับ อยู่หน้านี้นะ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ Premium Member เนี่ย หรือว่าสมาชิก ที่ซื้อ Game Pass นะครับ Game Pass อ่าเขาเรียกว่าอะไร Game Pass Game Pass วี ไอ พี นะครับ หรือว่า Premium นะครับ Premium ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าซื้อ Game Pass วี ไอ พี ครับ Premium นี่น่าจะหมายถึงอ่า Roblox Premium หรือเปล่านะครับ จะได้คูณสองทั้งหมดนะครับ เอ่อ น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอคูณสองเพชรคูณสองเหรียญคูณสอง Stardust ของผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีแค่นี้นะ โอเค แต่เรา เดี๋ยวเราไปดู อ่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อนครับก็ อ่าก็มีข้อดีนะครับคือเราไม่ต้องทำอะไรเราเปิดอ่ะสมมติว่าคอมเปิด นะครับหน้านี้ปุ๊บพับจอไปเล่นอย่างอื่น Facebook ดู YouTube ทำอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ยดู YouTube ดูอะไรก็ได้นะครับ ส่วนมือถือเนี่ยไม่ได้นะครับมือถือก็อยู่หน้านี้ไปเลยหรือว่า คือมันไม่ไม่สามารถพับจอได้ครับแล้วก็คอมนะครับมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการโหลดโปรแกรม Emulator นะครับ Emulator นี่เลยนะของผมเป็น แอล ดี Player นะครับ ใครจะใช้อะไรก็ได้ครับ แอล ดี Player BlueStack Nox นะครับได้หมดนะส่วนของผมใช้เป็น แอล ดี Player อ่ะวิธี การที่เราจะอ่า เอ เค โดยใช้เปิดหลายจอเนี่ยก็ หรือว่าบางคนจะ ใช้เจ้าตัว อ่า multi multi Roblox ก็ได้นะครับ ซึ่งเปิด Roblox หลายจอบนคอมนะครับ นี่นะครับก็เข้ามาแล้วก็กดเพิ่มนะครับน่าจะมีหมด เป็นอ่า แอล ดี Multi นะครับถ้าจะมีหมดนะเพราะว่าโหลดมามันให้มาสองตัวนะครับก็จะเป็นตัวที่เปิดหลายจอนะครับอ่ะเข้ามาแล้วก็เพิ่ม อ่ะผมจะลองดู เริ่มกดเริ่มหนึ่งตัว นะครับก็จะเด้งมาอย่างนี้เดี๋ยวพับลงไปก่อนนี่ก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ก็อีกตัวนะครับเปิดอีกตัวมาพับลงไปนะครับประมาณนี้นะ เนี่ยเราก็จะเปิดเห็นไหมเราก็จะเปิดสองตัวละ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับก็ผมแนะนำว่าให้เปิดตัวนี้ก่อนนะ ตอนที่โหลดมาแล้วก็โหลด Roblox โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โหลด Roblox โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็สามารถเข้า ในในนี้ได้เลยนะครับส่วน setting หรือว่าอะไรก็ สามารถลอง setting ได้เลยนะครับ นี่ครับปรับเอานะครับ ก็มีนี่นะครับ การปรับอะไรพวกนี้นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราเข้านะ ก็ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะมันก็ประมาณห้าร้อยวินะครับที่จะได้เพชรอ่าถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นถ้าไม่มีถ้าไม่มี วี ไอ พี เนี่ยก็ น่าจะได้ห้าเพชรนะครับเท่าที่ผมจำได้นะแล้วก็คูณสองก็ได้สิบเพชรนะครับ เหรียญก็ได้คูณสองครับ Stardust ก็น่าจะได้คูณสองครับนี่ครับก็อันนี้ก็ สองปุ่มนี้ก็เป็นอันนี้กับกับหน้าล็อบบี้นะครับอันนี้ก็เป็นรับเพชรนะครับผมก็ นี่นะของผมก็แป๊บนึงนะอันนี้ก็ค้างนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับมันได้นะผมผมเล่นได้นะตอนกลางวันผมก็ เอ เอฟ เค ไว้นะครับ เปิดคอม เอ เอฟ เค ไว้นะ ก็โหลด Roblox โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ทำไมมันค้างผมก็ไม่เข้าใจครับแต่ว่ามันได้เมื่อกี้ยังได้อยู่นะครับ โอเคแล้วก็เปิดไว้นะครับเปิดสองจอสามจอเปิดร้อยจอก็ยังได้นะถ้าคอมแรงนะ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็คือจริงๆก็เป็นสำหรับอ่ะสำหรับคนที่อ่าว่างนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไอ ดี ไอ ดี ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ เปิดไว้ข้ามวันข้ามคืนก็จะได้เยอะอยู่นะครับ ผมว่าได้เยอะนะครับ เนี่ยอันนี้ผม เอ เอฟ เค ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ เพิ่งได้มา แปดร้อยยี่สิบ แล้ว เยอะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้าที่ผม เอ เอฟ เค มานะ ก็เปิดสองจอ อันนี้ผมมันเป็นอะไรไม่รู้ ตรงใส่ต้องรีแอปนะครับ จริงเลยดมก็ได้ปกตินะครับ ก็อย่าลองเปิดแอปธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทั้ง Stardust ด้วยนะสำหรับคนที่อยากสุ่มหาเจ็ดดาวนะครับ แล้วก็หาพวกตัวใหม่ๆ อะไรพวกนี้ที่เข้าในในตู้พิเศษนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยสามารถเอาไปใช้สุ่มตัวที่เอามาอัพตัวละครได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็พวกตัวกิกกี้นะครับ เราสามารถสุ่มเอาตัวกิกกี้ได้นะอ่าแบบเหมือนสำหรับบางคนอ่ะ บางคนที่ด่านยังไม่ถึงนะครับ ก็หรือว่าด่านมันลงยากเนี่ย เราก็สามารถอ่าใช้นี่สุ่มได้นะครับ ได้เหรียญสุ่มได้ Stardust ก็สุ่มตู้พิเศษส่วนเพชรธรรมดาก็สามารถสุ่มตู้ตู้ธรรมดาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมก็ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ บ๊ายบาย